blackpink เตรียมเปิดไฟสีชมพูใจกลางเมืองไทยและทั่วโลก จัดเต็มต้อนรับคัมแบ็ก 19 สิงหาคมนี้ ไม่กี่วันที่ผ่านมาค่ะ YG Entertainment ประกาศโปรเจกต์ใหม่กับอีเวนต์ Light Up the Pink Campaign 2022 ให้กับ blackpink โดยเป็นอีเวนต์แสดงไฟสีชมพูสุดอลังการตามจุดแลนด์มาร์คชื่อดังในหัวเมืองใหญ่ๆพร้อมกันทั่วโลก ในวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 18 นาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย เพื่อฉลองวันปล่อยเพลง Pink Venom ค่ะ และนี่ก็คือรายชื่อสถานที่ต่างๆ ที่ร่วมจัดงานอีเวนต์ให้กับสี่สาว blackpink ในครั้งนี้ค่ะ โดย YG ระบุว่าอีเวนต์พิเศษในครั้งนี้จัดเตรียมเพื่อเฉลิมฉลองการกลับมาของ blackpink และเปรียบเสมือนของขวัญสุดพิเศษให้กับแฟนๆทั่วโลก และ YG ยังกล่าวอีกว่ามันเกิดขึ้นได้เพราะนี่คือ blackpink ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าแฟนๆ เตรียมจับจองพื้นที่หน้า Central World เอาไว้ให้ดี และอย่าลืมชมมิวสิกวิดีโอเพลง Pink Venom ในวันที่ 19 สิงหาคม เวลา 11 นาฬิกาตามเวลาในไทย ซึ่งก็เป็นอัลบั้มชุดที่ 2 Born Pink ที่จะเปิดตัวในวันที่ 19 สิงหาคมนี้ค่ะ และนี่ก็คือรายละเอียดข่าวในคลิปนี้ที่เรานำมาอัปเดตให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ